สวัสดีครับทักทายพี่น้องตอนเช้าๆนะครับเนาะ มื้อนี้ลุงใหญ่ก็ได้มาเฮ็ดนานะครับเนาะเนี่ย เฮ็ดนาซิ่งเนาะครับเนาะ ซุมื้อเขาก็เฮ็ดแต่นาซิ่งกันทั้งนั้นแหละครับเนาะ นาท่งหนึ่งนี่เขาก็เฮ็ดแค่มื้อเดียวก็แล้วเนาะครับเนาะ ซึ่งก็แตกต่างกับ พ่อแม่พาเฮ็ดแต่ก่อนเนาะครับเนาะ แต่ก่อนโอ้ดำซ้ำสิแล้วแต่ละท่งก็โอ้ใช้เวลาเป็นเดือนเนาะครับเนาะ แต่นี่มื้อเดียวจบครับท่งหนึ่งท่งหนึ่งโอ้ <laughs> เฮ็ดแบบ ซิ่งเนาะครับเนาะเฮ็ดแบบง่ายๆแต่กับ มันก็เปลืองเงินอยู่เด้เฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะ เปลืองเงินอยู่นาท่งหนึ่งเฮาก็ใช้เงินหลายพันเติบอยู่เนาะครับเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นนั่นเฮาเฮ็ดเป็นเดือนก็จริง มีเงินแค่1,000 บาทจั่งซี้เฮาก็เฮ็ดนาแล้วเป็นท่งเนาะเพื่อเติมน้ำมันรถอีแต๊กเนาะครับเนาะเติมน้ำมันรถอีแต๊กเฮาก็ไถคาดไปโอ้ย คาดไปมา ก็ใช้งบแค่1,000เดียวแล้วนาเป็นท่งแต่ซุมื้อนี่บ่เด้อครับเด้อ อย่าลืมว่าหลายพันอยู่นะครับนาท่งหนึ่งท่งหนึ่งเนี่ย ความสะดวกสบายเขามา ความสิ้นเปลืองก็ หลายขึ้นเนาะครับเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเราก็ต้องรับมันให้ได้ เพราะว่า เราสิไปปักดำคือแต่ก่อนก็มันก็ บ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่างานลุงใหญ่ก็หลายเนาะครับเนาะ งานหลายเพราะว่า ทั้งสิกรีดยางทั้งสิหาหญ้าให้งัวเนาะครับเนาะ มันก็เอาแบบง่ายๆเนาะครับเนาะเราก็หาเงินนำยางล่ะมาเฮ็ดนา มันก็ ไปซั่นละ นะ เฮ็ดนาซิ่งครับพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเฮ็ดจั่งใดน้อแต่บ้านลุงใหญ่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เนี่ยเฮ็ดนาซิ่งเนาะครับ ก็คิดว่าทางบ้านพี่น้องก็สินาซิ่งคือกันล่ะมั้งเนาะ มัน ก็ตามยุคตามสมัยของเขาเนาะ นี่ครับ ดินของลุงใหญ่มันก็อยากชื้นอยู่เนาะครับเนาะ อยากชื้นอยู่เฮาก็มาเข้าไว้ก่อนจัก คืนหนึ่งประมาณนั้นเนาะครับเนาะเฮาบ่ต้องหว่านแบบแต่ว่า ไปตกกล้าดอกหว่านแบบเอามาหว่านนาเนาะ หว่านแค่ไอ้มาเข้าแค่คืนเดียวหั่นล่ะ มาคืนเดียว แล้วก็เอามา ไอ้ข้าวพอบวมๆเนาะเราก็เอามาหว่านหว่านก็เอารถมาตีประมาณนี้ล่ะ เพราะดินมันชื้น เพื่อเพิ่น สิเกิดดีเนาะเกิดดีกว่าเราหว่านข้าวแห้งเพราะว่า หว่านดินเปียกนี่ค่อนข้างยากอยู่เดะครับ เราต้องเข้าใจเพิ่น ดินเปียกๆชื้นๆนี่ยากๆอยู่เดะคัน เฮาบ่มาข้าวเนาะ ลุงใหญ่ก็ใช้วิธีมาข้าวลองเบิ่ง แต่ก็เคยเฮ็ดทุกปีดอกว่าก็ได้ผลอยู่เดะล่ะ ปีนี้ก็เลยเฮ็ดเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ อ๋อ นี่แหละครับ งานหนึ่งงานหนึ่งมันก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะครับเนาะ คันเครื่องจักรเพิ่นเฮ็ดเนาะครับเนาะ ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ